คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ กับเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล super bowl รมดี super bowl ห้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อ สี่สี่ นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างเรื่องมันน่าสนใจแบบไหนใครน่าจะเป็นแชมป์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับกับวันนี้ครับ Bucs หรือว่า Chiefs แน่นอนครับ ฟันธงกันเห็นเห็นมีแจกวาร์ปกันเห็นเห็นใน Basket Count Touchdown ครับ ที่กดไม่มี ไป
เอา อยู่ที่เหรอ
โอ้โหเราทิ้งกัน
กูไม่รู้กูไม่รู้
Basket Count Touchdown.
มาถึงแล้วครับวันที่รอคอยนะฮะวันนี้เนี่ย super bowl กำลังจะเล่นกันแล้ววันจันทร์นะครับ วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนห้อง ให้มันกลายเป็น super bowl theme กันเลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับ ระหว่าง Tampa Bay Buccaneers กับทางด้านของ Kansas City Chiefs แชมป์เก่านะครับ เจอกันมันมีอะไรน่าดูบ้าง ใครจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญด้วยกันนะครับสองคนนะฮะด้านซ้ายมือผมนะครับโปรแจ๊บติรัตน์สุตบุตรนะครับส่วน ด้านขวาของผมนะครับเหยื่อรายใหม่ของเราเหยื่อรายใหม่ของเรานะครับ ชื่อจริงก็คือภูสิทธิ์รุ่งเจริญวัฒนกิจนะฮะหรือว่าแอดมินเตี๋ยวรอแดด <laughs> แอดมินเตี๋ยวนะฮะจาก
เออ
NFL Thailand อยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่แจ๊บสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
น้องเตี๋ยวครับ
ครับ
ครับ สวัสดี
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเพื่อเป็นความเสมอภาคนะฮะผมจะเรียกทุกคนพี่หมดเลยนะครับ
ครับ
เรียกพี่แจ๊บนะฮะ
อ่าอ่า
เรียกพี่แจ๊บแล้วก็เรียกพี่เตี๋ยวด้วยนะฮะ
โอ้โฮ
เตี๋ยวมาในฐานะของแอดมินที่อาวุโสที่สุดของเพจ
ครับผม
NFL Thailand นะฮะ
ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ครับผม
ณตอนนี้นะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวแก่แล้วเหรอ
แก่ แก่แล้ว
อ๋อเหรอ นิดเดียว
ใช่อันนิดเดียวเหรอ?
อืม
นิดเดียว
อ๋อ
ไงก็ไม่แก่กว่าพี่แจ๊บหรอก
อ้อ อ๋อ ใช่
เออ
เชื่อไหม
เออ
ฮะ
คุยคุยกับเตี่ยวเนี่ยนะ
ครับ
ในฐานะเป็นแอดมินของ เอ็น เอฟแอล
อืม
Thailand คุยกับผู้บรรยาย NFL
อืม ครับ
อืม
ไม่เคยคุยที่อะไรเกี่ยวกับเรื่องอเมริกันบอลเลย
เออไม่เคยคุย
เอ วี
คุย
ใช่คุย
เอวีแน่นอน
คุยราคุยราเมงตลอด
เออเหรอเอาคุยรามเองนะฮะโอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อสีแสด
ว้าย
อืม
อืม
จะดีเหรอ นี่เราก็หมกมุ่นอยู่กับแต่เรื่องเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เออ
รายการใคร
อ๋อ อ๋อรายการ
เออ
อ๋อ ครับเฮีย
เออ
ครับเฮีย อ๋อ ป๋า ป๋า ป๋า
เออ รายการใคร
เดี๋ยวจบรายการป๋าพาผมไปต่อด้วยนะอืม
นะฮะโอ้ เทปนี้เทปนี้เราจะตั้งใจเอาไว้สำหรับคนที่อยากดูเกมเคี้ยวๆหน่อย
อืม
เราจะคุยกันเหมือนว่าคาดการณ์กันว่าสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
ในเกม super bowl นัดที่ ห้าสิบห้า
อืม
วันจันทร์นี้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะกับคำถามแรกนะครับ ผมจะพูดหลังจากนี้ผมจะพูดน้อยๆละ
ได้ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าผมจะพูดต่อเมื่อพวกคุณเถียงกันเราไม่ค่อยถูกใจผม ผมจะแย่งพูดคำถามแรกชีฟกับบัค
อืม ฮะ
อืม
เกินคาดไหมฮะ
ไม่นะ
อืม
อ่าผมก็เกินนิดนึงแล้วกัน จะได้
อืม
เกิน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 อ่าเกินฝั่งไหน
มีเรื่องเถียงเลยเออ อ่า
อืม
ผมว่าฝั่ง เอ เอฟซี
เกินเกินฝั่ง เอ เอฟ ซี เ
ครับ
อ่า
พราะว่า อ่า หลายคนจะบอกว่าเบรดี้ tier สามแล้ว
โอ้ tier สามโอ้
เออ quarterback tier สามแล้วปีเนี้ย
โห โอ้โห เยโด third tier
คือ
เออ
คือคือ
จริง ๆ มันมีว่า
เออ
quarterback tier สามแล้ว
อ่า
โอ้ยไม่
อ่า
เดี๋ยวนะ
ไหวหรอก สี่สิบสาม
คือ
แล้วเนี่ย
คือ tier เนี่ยนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าแบ่ง ถ้าเกิดเป็นแปลน่ารักน่ารักเนี่ยบอกว่าแบบชั้นสามเนี่ยนะฮะแต่ถ้า
อ่า
เออ
เกิดแปลแบบเหี้ยๆหน่อยบอกว่า โอ้โห แม่งวันนะสาม
วันนะสาม
อ่า
<laughs> แม่งวันนะสามใกล้จันทานแล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
คือโดนโดน
เออ
เออ
โดนโดนลดสถานสถานภาพว่างั้นเถอะ
โดนลดสถานภาพไป
อืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วย้ายทีมไม่มีบิลิชิกแล้ว
อืม
อ่า
มันจะไปได้ยังไงไหวเห
อ่า
ครับ
รอ อ่า แต่สุดท้ายแล้วก็เกินคาด เพราะว่าจริงๆปีนี้โรเจอร์เองก็ถือว่า top form เนาะ
อ่าใช่ใช่
กลับมาก็ ชนะทั้งบรีด้วย ชนะทั้งโรเจอร์ด้วย โอ้โห
อ่าฮะ
ครับ
ถือว่าก็เขาก็พิสูจน์ตัวเอง
ไป
ถือว่าก็เกินคาดสำหรับผมนิดนึง
อ่า อืม อืม
ละกัน
ผมเนี่ยเคยฟันไว้ว่าเป็นเซนต์ผมเคยฟันกับตั้มไว้เนี่ยว่าเป็นนิวออร์ลีนส์กับเอ่อ
ครับ คำพูดคำจา
ชีฟใช่ไหม
เคยฟันกับตั้มไว้
พี่เคยฟันกับผมเนี่ย
อ่า
แปลว่าเราสองคนต้องไปไหนด้วยกันที่เมียไม่รู้นะ
เฮ้ยมึงเงียบๆอยู่วะ
<laughs> เอ้าอ่ะให้เครดิตแกสักนิดนึงนะ แกบอกไว้ว่าเนี่ยเซนส์เนี่ยดีที่สุดของสายนี้
อ่า อืม
อ่า
แกเชื่อว่ากลมกลืนกลมกลึงที่สุดละ
อืม อืม
อืม
นะฮะ ดังนั้นการผ่านอ่าการผ่านเซนส์ได้เนี่ยนะครับสองเกมในฤดูกาล
อืม
อ่า
ปกติก็น่าจะมีเครดิตพอที่จะผ่านเข้าถึง super bowl ได้
อืม
อ่ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ผม ไม่ได้ให้เครดิต ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ tom brady tom brady เป็น quarterback ยังเป็น
อืม
quarterback ที่เก่งอยู่
ครับ
อืม
ประสบการณ์สูง
อืม
แต่ว่าคุณมองข้ามทีมรับของ Tampa Bay Buccaneers ไม่ได้เลย
อืม ครับ
อืม
นะอย่างเกมล่าสุดที่รอบชิงแชมป์สายกับแพ็กเกอร์ส
อืม
เนี่ย
อืม
เบรดี้สาม ไอ เอ็น ที นะ
สาม intercept นะ
อืมครับ
สาม intercept นะ
อ่า
ครับ
สาม intercept นะผลงานส่วนตัวโรเจอร์ดีกว่านะ
อืม ครับ
อืม
ผมมองว่าทีมรับบัคคาเนียร์ควรจะได้เครดิตมากกว่านี้
อืม
อืม
ตัว tom brady เองก็ต้องได้เครดิต เพราะว่าเมื่อทีมรับให้โอกาสทีมบุก
อืม
อืม
คุณทำได้
ทำได้อืม
คุณเอามาเปลี่ยนเป็นแต้ม
ทำได้
ครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นสามเป็นเจ็ดอะไรก็ว่าไปเนี่ย
อ่า
อืม
นะคือคือรูปเกมเนี่ยอาจจะดูไม่ไม่ได้เหนือกว่า
โอเค ครับ
เอาทั้งสองรอบเลยตั้งแต่เจอ
อืม
อืม อืม
เซนต์กับเจอแพ็กเกอร์ส
ไม่ได้เหนือกว่าขนาดนั้นอืม
ครับ
เกมโดยรวมผมบอกว่าเป็นรองนะ
อืม
อืม
เวลาระยะที่ทำได้การครองบอลในเนี้ย ผมว่าดูเป็นรองคู่แข่ง แต่เบรดี้ก็คือเบรดี้
อืม
มีโอกาส
เมื่อมีโอกาส ไม่ค่อยพลาด
ทำได้เสมออื
ครับ
<laughs> ไม่ค่อย
ม
เออเออ
พลาดเออ
เรื่องนี้ดี เรื่องนี้ดีดังนั้นเข้าสู่ประเด็นแรกกันนะครับ
เออเออ
อย่างแรก ผมค่อนข้างคล้อยตามด้วยว่า สองรอบที่ผ่านมาเหมือนเบรดี้ยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่ทุกคนคาดหวัง คือยังไม่ใช่พระเอก
อ่า
เกมรับต่างหากเป็นพระเอก
อืม
ดังนั้น
อืม
เกมรับที่เข้าที่เข้าทางมากๆ พีคมาสองเกมละ
อืม
เจอเกมรุกที่แม่งก็โหดสุดเท่าที่ลีกมีตอนเนี้ย
อืม
ไหวไหม
ตั้มกำลังจะถามผมว่าทำยังไงบัคคาเนียสในฝั่งของทีมรับจะเอา
อ่า
อืม
ทีมบุก high octane ของชีฟอยู่ใช่ไหม
ถ้าบัคคาเนียจะชนะ
อืม
เกมรับจะต้องออกมาเป็นยังไง
ถามที่ดี
อ่า
อืม
นะ อย่างแรกนะ
ครับ
การจะเจอชีฟเนี่ยนะ สิ่งแรกถ้าคุณคิดจะเอาชนะพวกเขาเนี่ย
อืม
คุณจะต้องตัดอย่างแรกเลย คุณจะต้องตัด big play ไปก่อน
ครับ
อืม
นะไอ้ลูก bomb ยาวๆ
อ่า
ลูก big play หรือ bomb สั้นแล้วลูกการเล่นครั้งเดียวที่ทำระยะได้เยอะๆเนี่ย
อืม
ถ้าคุณโดนแบบนี้เยอะ ศพคุณไม่สวย การจะตัด big play คุณต้องมีเงื่อนไข สอง อย่าง คุณจะต้องมีหน่วยกดดัน quarterback ที่ดีพอ
ครับ
นะเข้าไปเร่งจังหวะนะตัว
อืม
Patrick Mahomes
อืม
ให้ออกบอลเร็วกว่า
อืม
ปกติ
ที่เขาต้องการ
อืม
ครับ
นะเพราะ big play พวกนี้มันต้องการ route ที่ต้องการเวลาให้
อืม
route เนี่ยตัวปีกเนี่ยวิ่ง route develop ไปดังนั้นมันจะต้องมีตัวเข้าไปกดดัน
อืม
quarterback จุดนี้ผมมองว่า Buccaneers มีนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจสันเปียร์พอลนะเอ่อตัว linebacker เดวินไวท์มีอย่างชาคิลแบร์เรตซึ่งก็ถือว่า
ครับ
อ่าชาคิลแบเรต
เป็นตัว แล้วก็เอ็นดามูกองเอ็นดามูกองซูที่กดูดันจากตรงกลางเนี่ย
ฮองซ
เรื่อง pass rush เนี่ยผมว่าโอเค
อืมอืม
ผมว่า Bucs
อืม
อืม
มีนะ แต่ว่าอย่างที่สองในการตัด big play เนี่ยผมผมจำได้เลย วอร์เรนแซปเนี่ยทีมที่คุณใส่เสื้อมาวันนี้
ครับ
อืม
วอร์เรนแซปเคยบอกว่า defensive line กับ defensive back ทำงานต้องประสานกัน
ครับ
เมื่อไหร่ defensive line ทำผลงานได้ดี defensive back งานง่าย เพราะนั้นโจทย์ข้อแรกที่ Buccaneers มีก็คือหน่วยเข้ากดดัน quarterback ผมว่าพวกเขามีดีพอที่จะ
อืม
อืม
เข้าไปรบกวน Patrick Mahomes ให้ให้ไม่มีเวลาในการมากนัก แต่ว่าคำถามก็คือ Buccaneers มีตัวคุมปีก
อืม
ระดับ
อืม
shutdown corner หรือเปล่า
อาอา
นะเพราะว่าการที่คุณต้องไปประกบปีกความเร็วสูงๆ
อา
อย่างไทริกฮิลส์อย่างมีโคฮาร์ตแมนเนี่ย
ตะคริว
ครับ
อืม
ไม่ง่ายนะ
อืม
ไม่ง่าย
นะคำถามข้อที่
อืม
สอง ก็คือที่ยังไม่แน่ใจว่า Buccaneers มีก็คือมีตุมตัวคุมปีกระดับดีพอที่จะอยู่กับไอ้ปีกพระกาฬเร็วๆ จัดๆ ทั้งสองคนเนี้ยนะได้หรือเปล่านะนี่คือฝั่งทีมรับของ
อือฮึ
Buccaneers ใน สอง รอบที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับเซนต์กับเจอกับแพ็คเกอร์
อือฮึ
อืม
สนะสิ่งหนึ่งที่ทีมรับของ Buccaneers ทำได้ก็คือเขาเรียกว่า force turnover intercept หรือว่า force fumble ได้ได้ได้หลายครั้งนะโดย
อืม
อืม
เฉพาะเกมกับเซนต์เนี่ย
อืมอืม
ครับ
ชัดชัดเจนมากๆ เพราะเขาชนะเพราะว่ามีส่วนดีตรงนี้ แล้วก็ข้อสุดท้าย ถ้าเกิดคุณเอา big play เขาไม่อยู่
ครับ
ถ้าคุณเสีย big play
อา
แต่ถ้าคุณเสียแล้วไม่เสีย touchdown
ครับ
อืม
โดนขว้างยาไปแล้ว แต่ว่าอ่ะ
อาไปอุดไว้
ทำให้
ไปอุดไว้
อุดไว้ได้
แต่พอเขาบุกมาใกล้บ้านแล้วคุณอุดได้
ครับ ครับ
อืม
ชีฟเวลาขุกเข้ามาใกล้พื้นที่บีบลง
อืม
อันตรายน้อยลงนะ
อาโอเค
อืม
เข้าใจว่าแต่
เข้าใจ
อืม
ถ้าเกิดว่าสนามกว้างๆ
อืม
ๆอา
อันตรายชิบหายเลยแม่ง
ครับ
อืม
แม่งเร็วมากคือตัวตัวแม่งเร็วมาก
อา
เพราะนั้นบางครั้งถ้าจะถ้าสมมติจะเสียคุณเสียในช่วงแรก
เออ
ๆ ของ drive
อืม
ครับ
คุณเสียตั้งแต่ชีฟเริ่มบุกเนี่ยยังโอเคอยู่
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่ามาโฮมส์บุกมาแถวใกล้ๆแถวครึ่ง
อืม
อืม ๆอืม
สนาม คำว่า big play ในจังหวะตำแหน่งนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเจ็ดแต้ม
ครับ
อันนั้นอันตราย
อืม
ก็บีบให้มันเหลือสักสาม
อืม
เสียอา
อ่าบางครั้งอาจจะยอมเสียระยะเขาเรียกว่าการตั้งทีมรับบิลเชคชอบมาก เขาเรียกว่ายอมงอแต่ไม่ยอมหัก
อ่
ครับ
ยอมเสียระยะกลางสนาม
ายอมตรงกลาง
อืม
แต่พอใกล้ end zone ปั๊บ
ครับ
ไม่ยอม
พื้นที่บีบขึ้น เหนียวขึ้นยอม
อาโอเค
อืม
ยอมเสียสามไม่เสียเจ็ด
เออ นะครับ
อ่า
สูตรสำเร็จ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะหยุด Chiefs ได้ โอเคแหละนะครับ ต้อง ต้องให้เวลา quarterback น้อย
อืม
ๆ
อืม
นะฮะ ต้องคุมปีกดี ๆ อย่างสุดท้ายเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ใช้เกมรุกเป็นเกมรับให้ได้ นั่นก็คือให้เวลามาโฮมอยู่ในสนามน้อยๆ
อ่ะถูก
มีไหมมีไหม
อืม Bucs เนี่ยเป็นทีมที่จริง ๆ แล้วอะวิ่งดีนะ แต่ไม่ค่อยเรียกสำหรับผมเนี่ย
อืม
การจะหยุดมาโฮมนะ
อืม
คืออย่างที่พี่แจ๊คพูดอะคือแน่แน่ให้นั่งข้างสนามดีกว่า
ให้มานั่งข้างหนัง
ครับ
คือต่อให้อยู่ในสนามเนี่ยต่อจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นขว้างลึก จริง ๆ ตอนที่จะเกมกับดอลฟินเนี่ย
อ่า
ครึ่งแรกอะชิปไปไม่เป็นแล้ว intercept สองครั้ง
อืมมันทีมอะไรวะพี่ดอลฟิน
ดอลฟินก็ทีมที่อ่อนๆหน่อย ไม่ต้องพูดถึงมันก็ได้ เออใส่มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เออ
โอ้
ไอ้พูดทำไมเนี่ยพูดทำไมเนี่ย
เออ อ้างอิงอ้างอิงอ้างอิงแม่ชัดอะไรเออเออโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาแอลกอฮอล์ไหม
แอลกอฮอล์ไหม
อ้าวต่อต่อ
แม่ คืออย่างดอลฟินเนี่ยจะมีคุมตัวคุมปีกระดับ shutdown เรียกแบบซาเวนแฮ
อืม
เซลเออ
เวิร์ดอ่าตัวเนี้ย Tyreek Hill ทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ครับ
ช่วงแรก
อืม
แต่เขาก็มีการปรับเปลี่ยน
อืมฮึ
มาเล่นเอา Tyreek Hill มาเล่น end around เอามาวิ่ง
อ่า อ่า
การว่าเปิดพื้นที่กลายว่าพอมีแผนแผนที่มันไม่ใช่ต้องเรียกขว้างลึกอย่างเดียวปุ๊บอะ
คือให้บอลให้บอลถึงมือริวให้ให้เร็วที่สุดอ่าแล้วเดี๋ยวให้มันทำเองหลังจากนั้นอ่าอ่าไอซี
ให้บอลมาถึงมือฮิลเถอะให้เร็วที่สุดเถอะเดี๋ยวมันทำของมันเองได้มันมันรับบอลได้มันวิ่งเองได้ต่อ
อ่า อ่าอ่า
ทีเนี้ยการว่าแผงหลังเริ่มรวนว่าเอ้ยต้องมาเริ่มรับ
อ่า ทำไงวะ
มาเปลี่ยนการรับมือต้องคอยระวังแล้ว ทีนี้เนี่ยแผนบุกของชีฟเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่
อ่า
ยี่สิบ หลา up นะ
อืม
อืม
อ่าอย่าอย่าลืมเคลซี่นะ
อืม ครับ
ตรงกลาง
โอ้โหไอ้นี่แหละไอ้
ใช่
ถ้าคุณ
นี่แหละไอ้นี่แหละอ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่า four man rush ของบัค
อืม
ไม่เข้าไม่ถึงมาโฮมเมื่อไหร่
อืมต้องบริสนะอ่าต้องบริส
ตรงกลางพังแน่ต้อง blitz แต่ถ้าเกิดต้อง blitz อีกเนี่ยตรงกลางว่างเลยเคลซี่เล่นได้
เชลซีเล่นง่ายอ่าไอซีไอซี
เพราะ
อืม
อ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยเคลซี่เนี่ยปีกในรับระดับพันกว่าหลาเนี่ยไม่ไม่ธรรมดา
ครับ
อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยผมว่าบัคเองอ่ะจะไม่กล้าเรียกให้ไม่ให้ไม่กล้าให้ตัวไอ้
อ่า บริสเยอะ
blitz เยอะเพราะถ้า
อ่า
blitz เยอะเนี่ยตรงกลางจะโล่ง
อันตราย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิด four man rush ที่พี่แจ๊บว่าเข้าไม่ถึงจริง ๆ
อืม
อืม
เรียบร้อย จริง ๆ มาโฮมอ่ะมีสถิติเจอ blitz ที่ดีมากคือมีเรตติ้งร้อยสามสิบกว่า
ครับ เออ
เวลาเจอ blitz
อืม
สิบ สิบสาม touchdown
ฮะ
อืม
ไม่เสีย intercept เลย เพราะฉะนั้นมาโฮมเล่นกับ blitz เก่ง
อืม
อืมครับ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยถ้าเกมรับบัคที่ว่าแน่นๆ ไม่ว่าจะมีตัว rush ดีๆ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเข้าไม่ถึงแล้วมาโฮมจริงมีความคล่อง เขาสามารถ
อ่า
step หนีออกมา
อ่าใช่ใช่
ออก pocket ยังวิ่งกลับเข้ามาหรือว่าเขาวิ่งไปขว้างไปได้ดี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะทำให้เอ่อบัคอะตัวคุมปีกบัคต่อให้ยิ่งยิ่งไม่ได้ชื่อชั้นดีอยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งทำให้
อืม
Tyreek Hill เนี่ยเขาเรียกว่าฉีกตัวประกบได้ง่ายแล้วเกม
จีบได้ง่ายขึ้น
week สิบสองที่เจอกัน
อืม
อืม
มาโฮมขว้างไป สี่ร้อย กว่าหลา
อืม
ฮิลรับไป สองร้อย กว่าหลา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่ไม่ง่ายสำหรับเกม
อืม
อืม
รับบัคที่จะหยุดแต่อีกวิธีหนึ่งผมว่าถ้าได้บุกบัคได้บุกเนี่ยควรจะเล่นกับเวลาเยอะๆ
อืม อ่า
อืม
คือต้องมีเกมเกมวิ่งอ่ะที่ทำได้ดีแต่ไม่เรียกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
ต้องต้องเรียกอาจจะต้องเรียกเกมวิ่งเยอะเพราะชีฟเองก็การวิ่งไม่ดีนะ
เขา เขารอไว้ที่เกมนี้เปล่า
อืม
คือผมว่าถ้า Buccaneers จะต้องบุกแล้วต้องใช้เวลาเนี่ย มันจะต้องมีวิ่งแล้วรวมถึงคือทำยังไงก็ได้ให้ drive คุณกินเวลาเยอะๆ
กินเวลาเยอะๆอืม
อาจจะเป็นวิ่งสลับขว้างสั้นอะไรที่มันเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงสูงชัวร์ๆเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ไม่ต้องการระยะเยอะอันนี้สำคัญมาก อย่างเกมชาร์จชาร์เจอร์ที่ทำอาชีพกับแย่นะชีพต้องมาชนะต่อเวลา
อืมอืม
อืม อืม
เกมที่เจอกับเรดเดอร์เนี่ยพวกนี้ก็ พวกคือมีวิธี drive กินเวลาเยอะๆเนี่ย
ย้ายกินเวลาเยอะ
ครับ
นะซึ่งซึ่งบางครั้งวิ่งก็ดีหรือไม่ก็เล่นเน้นขว้างสั้นนะให้ให้ให้ drive มันไปเรื่อยๆเนี่ยมาโฮมส์
อืม
นั่งข้างสนามนานก็แย่เหมือนกันอืม
อ่ะนี่คือประเด็นที่เกมรับ
ๆอืม
ถ้าเกิดว่าดีที่สุดคือ อย่าให้มันลงมา
อ่าใช่
อย่าให้มาโฮมมันลงมา ได้ไฟได้ขี้หมูขี้หมาให้เสียเวลาเยอะๆเข้าไว้นะครับ
อืม
โอ้โห ฟังแล้วโคตรเหนื่อยเลยฮะ จะเอาชีฟมันอยู่ได้ยังไงเนี่ย จะทำอย่างนี้ก็อย่างนู้น จะทำอย่างนู้นก็อย่างนี้ แล้วบัคคาเนียมันจะมีวิธีพลิกอีกไหมอ่ะ
อืม วิธีพลิกเหรอ turnover battle อันนี้ผมคิด
อือฮึ
อืม
ว่าสำคัญนะ Patrick mahomes เป็น
ครับ
quarterback ที่ดีแต่บางครั้งเราก็เห็นด้วยความมั่นใจของเขาที่เหมือนจะมากเกิน
อืม อ่า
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 ไปเนี่ย
มากเกินไป
อ่าอ่า
สังเกตว่า
อ่า
ครับ
บางลูกมึงไม่มึงไม่ควรขว้างนะ
กล้ากล้าไม่ควรขว้าง
มึงก็ขว้างนะ
อ่า
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบัคคาเนียอาจจะใช้จังหวะเนี้ย
ครับ อืม
เรียกว่า intercept
อืม
ได้นะ
ครับ
มาโฮมส์โอเค ผมว่า
อืม
ยอมรับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของลีก
อืม
แต่บางครั้งมึงก็มั่นใจตัวเองมากไปนิดนึง
อืม
ครับ
อืม
บางจังหวะที่อย่างวอเจอร์อย่างเบรดี้แม่งขว้างทิ้ง
เออ
มึงไม่ มึงไม่ทิ้งนะ
อืมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ผมอายุยี่สิบห้า
ไม่ทิ้งนะเว้ย
ไม่ทิ้งเอาหมด
ผมอายุ ผมอายุยี่สิบห้า ไม่ให้บ้าขว้างได้ไง
เออ
เออ ไอจังหวะอย่างเงี้ย ซึ่งจังหวะเนี้ยมันมีแน่ในเกม
อ่า
super bowl ผมเชื่อมีแน่
พี่แจ๊บกำลังจะบอกว่าถ้าถ้า
อืม
play play ไม่ควรเล่นแล้วเล่นมาเนี่ย ควรจะต้องเก็บให้ได้
ควรจะต้องให้ได้ถูก
ให้ได้เก็บ
อ่าควรต้อง
ถูก
ให้ได้
เก็บให้ได้
อ่าใช่ใช่อ่า
เออเออ ประเด็นนี้โอ้ประเด็นนี้นี่ต้องสมาธิดีแค่ไหนนะฮะ
อืม
ถึง ถึงจะทำได้
Basket count. Touchdown.
คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง